ครับเพื่อนพี่น้อง เมนูหยังน้ำมนต์
แกงหน่อไม้จ้า
อ่าสองถ้วยใหญ่พี่น้องเลยพอนะครับ
ยกมาทางพ่อมัน
จ้า
อันนี้มันยังไงเนี่ย
สมปลาน้อย
เอาอีกแล้วสมน้อยก้อยบาทยุ่งใหญ่ครับเอาพี่น้องมาวันนี้
สวัสดีจ้า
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 มาค่ะมื้อนี้กินแกงหน่อไม้กับ อัน
กินข้าวรวมมิตรเด้อมื้อเด้
เออตุนกับครอบครัวละหน่อยคือเก่าเลยพี่น้องจ้า
อแกงหน่อไม้
อืมมีอยู่แค่นี้ครับมองอะไร
อืม
จ้ามีอยู่แค่นี้ค่ะ
มามาข้าวเหนียวห่อนๆเลยจ้ะ
อืม เอา
ไอ้ยะ
ว่าไงคะ
อะไร
อะไร
เนี่ย
คะลูก จะออกมา
เอาเอาคือเป็นจังสันเนาะบัดนี้
นะนี่
เอา มามาไปหาเมียซะนะ
มาค่ะมานั่งกับแม่มาลูกมา
มามามาไปหาเมียเด้อ
ออกมาลูกออกมา
มาเร็ว
เอาเอา
อ่าเห็นไหม
มาพี่ไหม เออเอาป้าออกมาเนาะ
บัดบัดตั้งบัดตั้งกล้องขึ้นหูจักเลยพี่น้อง
เออ
เอาไอ้ตุน
มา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 หาแม่มา
เอา
อุ้ยจับไปตัวจับไปตัวจิเค้ก
มาเร็วจังแม่มา
โอ้ย
มามา
มา
เอา
มา
แต่บอ
ตัวชุดอืมอืมสวัสดีค่ะก่อน
นางนั่นเจ็บเข้าบ่
ชุดจ้าทำงานชุดจ้าก่อน
มันฮ้อนที่สุด
ชุดจ้า
สวัสดีพี่น้องก่อนลูกสวัสดีพี่น้องก่อนไหม
ชุดจ้าก่อนค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเร็ว
ชุดจ้า
เอากินเดี๋ยวอาจจะมาเบิ่งใหม่ดอก
เออ
จ้า อืม
มามาพี่น้องมาแกงหน่อไม้ตอนดึก
แซ่บเดินจากใส่ผักสะแยง
อืม
เอาไว้ให้บ่เผ็ดมัน
โอ้ยยังหลายอยู่
เอาไว้แล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า
เป็นเมา
หน่อไม้สองถุง
พรุ่งนี้เราจะไป ไปใส่เกาะลืมแล้ว
ไป ไปวัดใส่บาตร
ออกพรรษา
ทำบุญออกพรรษา
ถวายสังฆทานค่ะ ทุกคนถ้าก็ไปเตรียมซื้อของมันแล้ว
อืม
ทำบุญซะหน่อย
อืม
จะได้น้องหลาบ่ได้ไปพี่น้อง
แซ่บ
โรงเรียนไม่หยุดก็เลยไม่ได้ไป
อืม
อืมแม่
ที่แรกว่าแม่ตุ้นว่าเพิ่นหยุดโรงเรียนมันน่ะเพิ่นบ่หยุดเอ้าคือว่าแนวนั้นปกติน่ะทุกปีก็หยุดนะนะ
แม่ก็ดี
อืม
ที่นี่บ่หยุด
บยุดดอกเขาชดเชยโควิดไง
แม่นแม่น
เขาเพราะว่าเขายันเรียนบ่ทันกัน
มันหยุดนะมันหยุดบ่อย
บ่วงข่อยติดของเจ้า
อย่าหยาดกันเด้อใจเย็น
คิดว่าอยู่จะบ่อยากได้ปานนั้นแต่นี่มักแบบนี้
อืมข่อยมักยาวๆอ่ะอืม
ติ อือฮึ
ๆเฮ้ยเฮ้ย
เอื้อยมันมักเป็นแบบนี้มันคัก
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าคือกันกับน้องชายเจ้า
ตักแบบนี้คัก
เอาถ้าหลบ
เนี่ยมันบวงบ่ถึก
พัดลมหน่อยนะมันบ่หมุนดิ
เอาอ้ายตัวปิด
บ้า
ปิดยัง
ฮ้อนก็ฮ้อน
เปิดเปิดเปิดพ่อ
อ๋อกล้องมันเย็น
อ่า
ไปยังดอกไปยุ่งที่หาม
อืม
อย่าเดินไปไกลนะปล่อยแล้วนะ
อร่อยไหม
อืม
ไปไหนหนูจะไปไหนหนูจะไปไหน
แซ่บพี่น้องจ้า
หึ
มาเด้อค่ะมากินน้ำกัน
เอ้ยเอ้ย
ขอโทษเด้อ
เอ้ยอย่าไปจับกล้อง
ไม่ได้ค่ะ เอามาเอาน้องมาหาพี่
มันจะเป็นตากล้อง
มา
ไม่ได้ค่ะเอามา
หนูนั่งตรงนี้เอาเอา
ไปแล้วได้กินข้าว
ไม่เป็นไรละ
มามาอยู่พอไหม
อืมจะไปดูกล้องเหรอเมื่อกี้จะไปดูกล้องเหรอ
ไปขี่รถบึ้นบึ้นไป ไปขี่รถบึ้นบึ้นไป
ไม่กินข้าว
นั่งรถโชว์เลยนั่งรถโชว์เลย
อืม เป็นไงมาเล่นน้ำน้ำมันเย็นเย็น
ลองยุงกันลูกเด้อ
เออครับผมมีเด้อแม่เอิญเด้อ
แซ่บสิแกงแต่หมูเว้นเลยพี่น้องค่าแต่พากันรุ่นเลข รุ่นเลขตั้งแต่สามโมงครึ่ง
ก็พอดีจ้ะ
ถึกบ่
บอกอืมเคยกิน
ถึกกิน
เคยกินไปแล้วเอ้ย
ซื้อแปดเก้าหนึ่งออกแปดเก้าสาม
ถือรักพิษท้าย
ป้าบัตรลายเหยียดตายพี่น้อง ซื้อตัวละสามร้อย
ในตู้นะสามสิบบาทเราจะพันน้ำบ้านน้ำเมืองอืมเอิงเราไปกินแกงหน่อไม้มันกับพี่น้องเอ้ยอยากชวนกันแกงตั้งนานแต่บ่ว่างจักมื้อ
แซ่บ
กินเด้อสมปลาหน่อยนะข้าวกินจะนายสิไปหมกดาหารมือมือหืนใส่บาตรได้ละกะตอนเช้าก็สิเดินทางแต่ตีตีสองตีสามเลยพี่น้อง
อืม
ไปแจ้งอยู่บุรีรัมย์
วันเสาร์พรุ่งนี้วันศุกร์มะรืนวันเสาร์เราไป
สิถิ่มซองพอลูกอยู่นี่แล้วเนาะ
อืม
ไปกันเบิดเลยกันอยู่สองคนแล้วกัน
อย่าหายน้ำเด้อไปประโดนอาทิตย์เดียวอะมา
ให้ให้ยันคืน
หายยันกลับจิ
อืมให้ยันคืนมา
อ่า
พี่น้องเอ้ย
สิพาไอ้ตุนไปกินนั่น
พักขะแยง
อืม
แกงเห็ดละโงกแกงเห็ดปวก แกงหน่อไม้ไล่
ป๊าดตัวของโปรดได้หน่อไม้ไหลอะ
ขวดที่เรา
สุดยอด พี่น้องเอ้ย
อืมจุดมาผ่าให้เดือขวดจีลอง
มือมาไปแล้วเนาะ
จะจะซื้อมาฝาก
มือมาไปแล้ว
หัวเอา
แถวนี้มันไม่ค่อยเหม็น
เอามาเป็นๆยันมันตาย
หมดแล้วอันนั้นขวาไว้ขวาทำลา
พี่มิ่งก็แห้งเลยใส่ละกี่ร้อยค่ะ
แล้วก็อะไรนะที่มันต้นน้อยๆดำๆน่ะกุจี
ดิด
แมงดีด
ใช่เหรอ
อืม
จุจีถือมันใจงงบ
แต่หนูงอกมันมีขาวของจุจีแต่มันจะมีบ้าง
จักแล้ว
จะพาเออตุนไปกินอาหารอีสาน
อืมน้องคนสิพาทั่ว <laughs> จ้าอยากไปตั้งนานแล้วน้ำเขาบ่ได้ไปจักเทื่อ
จะไปทั่วอีสานกับมึงอย่างนั้นเนาะ
อืม
พาไป
เพิ่งแรกบ่ได้กลับบ้านนะ
จะพาไปกราบพระธาตุพนม เที่ยวให้น้ำใจเลย มันแม่นบุญทรงเฮือก็ไว้ไว้นี่มุกดาหาร
แล้วละมั่ง
ยัง พี่ยังไปเที่ยวอยู่เลย
ยังใช่ไหมเขาเริ่มยัง
เริ่มแล้ว
ใช่ไหมแสดงว่าเราทัน
ไอ้ใครยังไปเที่ยวอยู่ส่งหุ่มให้เบิ่งอยู่
คือ
เราอยู่ฝั่งนะ
สวรรค์ใด
เรียนจันทร์
เมืองจันทน์
เรื่องจันทร์กับน้องค่ายเหรอ
เมืองจันทน์หนองคาย
อืม หนองคาย
เขาเรียกว่าเขาจัดทางนั้นก่อน
ลาวแล้วก็มาไทย แข่งเรือน่ะต้องแข่งลาวก่อน
อืมเขาเล่ากับไพ่อะแข่งกัน
อืม
แข่งย่ำได้กับแพ้ย่ำนั่นแหละพี่น้อง ประเทศลาวไม่เป็นว่าประเทศเจ้าของเดิมพี่น้องจ้ะเชียร์เชียร์ประเทศเจ้าของ
อืม
เชียร์บุขึ้นไรกลับมาเชียร์ประเทศไทยอีกบัดนี้มุ่นนะแล้วก็ม้วนม้วนนะ
อืม
อืม
ง่ายตัว
ให้กำลังใจทั้งสองประเทศอะประเทศพื้นบ้านกันเนาะพี่กับน้อง
พี่กับน้อง รักกันเด้อหั่นพี่กับน้องไทยลาวอะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยกินอยู่ไสก็อยากขอโทษขออภัยเด้อแม่ตู้นะเอาแต่มืองม
ลูกผู้เฒ่าก็กินแบบนั้นแหละ
อืม มือมันงมเลยนะมันเคยล่ะ
แม่ไอ้เพชรนะกี้นะย่านะ
อืม
เหมือนบ้ากับพี่น้อง เราผู้เฒ่าเนาะเราบ่เห็นหงตาเราบอดเบาหวานกินตาเพิ่นได้ซะ
แม่น
แกงหน่อไม้แล้วก็สิงุ้มเท้างุ้มเท้าแต่ละถ้วยแต่ละถ้วย
เชื่อ มันบ่เห็น
บางคนผู้ขี้เดียดเราบ่กินน้ำเหล้าเฮาจะบ่ถือดอกแม่
นะ
กินน้ำกันแหละ
อืมน่าจะเป็นจานกินข้าวเรากินข้าวเราจานเอา
อือฮึ
อืมดีใจจังเนาะคือคือแขวไปเนาะ
หัวกัดกันเนาะ
เยอะแต่บ่มีมะเขือใส่สิหาพันธุ์มันมาปลูกอยู่เด้อ
ว่า
มะเขือคืน
จังหวะเขาไปสวนผู้ได้เต็มเต็มแต่ก่อนนะเห็นอยู่ละต้นหนึ่ง
เอามาหว่านดีกว่าใส่กระถาง
อันเนาะ สวนไปได้ว่าอืม
เห็นแล้วมาปลูกมาให้เฮาเดี๋ยวเฮาสิปลูก
บัญญาเขาต้องการมันบ่มีสวนไปนะ
หมักอะไรมะเขือคืนนะอ่าแซ่บพี่น้องจ้าอืมถ้วยนั้นน่ะมันคือจังแห้ง
อืมอันนี้
สูบน้ำ
เอาจะสด
แล้วน่ะ
นี่อ้ายตัวกินน้ำอาจารย์เขา
มาหมักแบบนั้น
กินน้ำมันร้อนเนาะ
อืม
สดคักมันปิดกัดมาผีนี่นะกัดอยู่ที่ถั่วสม
ตักออกไปก่อน
ผักอะไรมันเป็นยาเลย
อืมมันเป็นสมุนไพร
ผักสะแงะ มันคือคือยาสตรีมันโลง
ห้าชิปเลยบ่
อืมคืออีแซ่บเนาะ
แซ่บจ้ะ
มาแซ่บผักก็ได้เฮ้ย มาไหม
กินก่อนเยอะ
มันพ่อจิพ่อมันพ่อจิ
ยุบอยู่เด้อพี่น้องเด้อยุบผักกะแยะ
เขาอดทุกแล้ว
หอม หอมออก จนเข้าในจอพอได้พี่น้องเอ้ย
ทะลุจอเลย
อืมเอาข้าวนะบ่
อืมฟ้าแถวนี้มีแต่ตอนน้ำบก น้ำลง
พ่อเจ้าสะ
ตอนน้ำไม่เต็มอยู่พี่น้องเลย
ขายดี
อืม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 สุดใจพี่น้องเอ้ยมาอยู่กับพ่อเพิ่นน้องมะนา
เห็นลูกหัวนะมันมีความสุขมีความสุขอะ
เอา
ผู้เป็นแม่แม่
มันไม่ได้ห้องไห้เนาะ
แต่ความรู้สึกของเฮาแม่มันเป็นจังซั่นถ้าเห็นไห้หิ้งฮ่าฮ่าเนี่ยเป็นแบบอุกใจจักเป็นอีหยังเนาะจักเจ็บหมองใดจักปวดหมองใดคิดนำอืม
ว่าบ่เป็น เขาว่าบ่เป็นยามเวลาไข่เด้อแย่งลำบาก
ไข้แต่มานาบ่ไข้จักเถื่อโชคดี
ยา ยาหลาย
แข็งแรง
เอาพี่น้องวันนี้ให้อ่าลุงป้านาอาหลังไม่ครับ
จ้า
เรากินเวลาไปก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
น้องหลาพอสุขพี่น้อง
ครับ
ก่อนไม่คลิปหน้าพี่น้อง